สวัสดีครับพบกับผมมีซีนะครับวันนี้มาชวนทำเมนูข้าวผัดกะเพราหมูฝอยสูตรเชฟโรงแรมนะครับ นี่อันนี้ก็คือหมูฝอยที่เราได้มานะครับเพื่อนๆอันนี้ผมสอบถามมาจากเชฟนะครับว่าพักเที่ยงเนี่ยพี่ทำเมนูอะไรกินนะครับเขาก็เลยแนะนำเป็นเมนูนี้มานะครับแล้วก็จะมีพริกกระเทียมตำนะครับแล้วก็ใบกระเพราอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับเป็นพระเอกของเมนูนี้เลยนะ อันนี้เราก็เด็ดล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ใบกะเพราต้องล้างให้สะอาดหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะมีสารเคมีตกค้างค่อนข้างเยอะเนาะอันนี้จะเป็นไข่ลวกนะครับพี่เขาบอกว่าที่โรงแรมเนี่ยมันมีไข่ลวกเขาก็เลยเอาไข่ลวกเนี่ยมาประยุกต์ทำนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับเราก็ตั้งกระทะได้เลย นี่ติดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอกระทะแห้งสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นข้าวสวยที่เราหุงเตรียมไว้นะครับสำหรับทำข้าวผัดนะมันก็จะร่วนๆแข็งๆนะครับแต่ไม่ได้แข็งมากนะก็คือไม่เละไม่นิ่มนะครับเราก็ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ใส่พริกกระเทียมตำลงไปนะครับทำการผัดคลุกเคล้านะครับ นี่จากนั้นนะครับใส่ข้าวสวยลงไปครับ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าข้าวสวยกับพริกกระเทียมเนี่ยให้เข้ากัน ระหว่างตอนผัดนี้เราจะใช้ไฟประมาณปานกลางนะครับเพื่อนๆเพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงมากเนี่ยเดี๋ยวกระเทียมจะไหม้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ตอกไข่ลงไปครับ นี่เป็นไข่ ลวกนะครับที่เราซื้อมาจากเซเว่นนะครับอันนี้ นี่เราก็รอไข่เซ็ตตัวนิดนึงนะ จากนั้นนะครับเราก็ทำการตลบข้าวขึ้นไปนะครับผัดคลุกเคล้าไปกับไข่แบบนี้นะครับเพื่อนๆค่อยๆผัดตลบไปตลบมาแบบนี้นะครับจนกว่าไข่เนี่ยจะแห้งนะครับแห้งเป็นเนื้อเดียวกับข้าวนะครับเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆที่กำลังดูอยู่นะครับสามารถทำตามได้เลยนะครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนี่ก็จะได้ลักษณะเม็ดข้าวที่ร่วนแล้วก็ไข่ร่วนแบบนี้นะครับ จากนั้นทำการปรุงรสด้วยซอสปรุงรสนะครับผงปรุงรสเล็กน้อยแล้วก็น้ำตาลทรายนะ วันนี้เราปรุงรสใช้สามสิ่งนะครับผงปรุงรสซอสปรุงรสแล้วก็น้ำตาลทรายทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ผัดไปจนกว่าจะแห้งนะครับเพื่อนๆ นี่ตอนนี้ ข้าวกับไข่ของเราก็ใช้ได้แล้วนะครับเพื่อนๆมีรสชาติเรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับทำการใส่หมูฝอยลงไปครับหมูฝอยอันนี้ก็จะมีส่วนผสมของหอมเจียวที่ทำให้หอมด้วยนะครับ ทำการผัดคลุกเคล้าไปเลยใครชอบกินน้อยกินเยอะนะครับใส่ได้ตามใจชอบเลยจากนั้นนะครับอย่างสุดท้ายนะครับใบกระเพรานะครับ นี่ทำการใส่ลงไปแล้วก็ผัดคลุกเคล้า ให้เข้ากันนะครับนี่แค่นี้ข้าวผัดของเราก็จะมีความหอมกระเพราออกมาแล้ว นี่ หน้าตาน่ากินมากๆเลยนะครับเนี่ย ใกล้จะได้กินแล้วนะครับ ตอนนี้ โห กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราปิดเตาแก๊สนะครับ แล้วก็ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลย นี่ครับ โอ้โห ควันขึ้นแบบนี้ กลิ่นลอยฟุ้งหอมมามากๆเลยนะครับ เราก็ทำการเขี่ยลงมาให้หมดเลยนะครับ อย่าให้เหลือสักเม็ดหนึ่งนะ เพราะว่าเสียดายเนาะ โอเคครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ กับเมนูข้าวผัดกระเพราหมูฝอยนะครับ ที่ได้สูตรมาจากเชฟโรงแรมนะครับ เป็นเมนูเด็ดที่เขาทำกินตอนเที่ยงนะครับ ยังไงเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ก็ลองเอาไปทำตามดูนะครับ ทำตามแล้วเป็นยังไงเนี่ย คอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิป แล้วก็กดติดตามช่องหมีซีด Bearzeed เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปกินเมนูนี้ก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ